สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับคอบอลเต็งนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่แปดกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ด้วยกันสี่คู่เช่นเคยนะครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็น เอฟ ซี ซูริกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ เกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลนะครับต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับหรือว่าลูกควบลูกครึ่ง ทางด้านเจ้าบ้านนะครับไม่เคยพบกับอาร์เซนอลมาก่อนนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกนะที่เจอกันโดยทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี ซูริกนะครับในลีกตอนนี้ผลงานแย่มากนะครับสองเกมล่าสุดเนี่ยแพ้มาทั้งสองเกมนะครับแพ้ให้กับบาเซิลแล้วก็ลูกาโน่นะครับก่อนหน้านั้นมีบอลถ้วย ก็ยูโรป้าแหละนะครับชนะทางด้านของฮาร์ทเข้ามา หนึ่งศูนย์ นะครับทั้งไปทั้งกลับนะได้มา สองหนึ่ง กับ หนึ่งศูนย์ นะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยการเล่นในบ้านนะครับถ้าดูการเล่นในบ้านกันก่อน ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่แต่ว่า ในลีกเนี่ยยังค่อนข้างที่จะ drop ลงไปนะครับเกมที่ชนะก็ชนะลินฟิลด์กับฮาร์ทนะครับซึ่งเป็นบอลยูโรป้าทั้งสองทั้งสองแมตช์นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยถ้าดูในลีกนะครับพรีเมียร์ลีกตอนนี้เตะมาแล้วหกนัด ทางด้านอาร์เซนอลนะครับชนะมาได้ห้าเกมติดต่อกันนะครับมาสะดุดนัดล่าสุดก็คือการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกมนั้นเนี่ยแพ้ไปสามประตูหนึ่งอย่างสุดมันเลยนะครับซึ่งมองว่าอาร์เซนอลเกมนี้เนี่ยอาอาจจะต้องเน้นหน่อยแล้วกันนะครับก็ถ้ามองถึงภาพรวมนะในเรื่องของรูปรูปเกมเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยดูดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็อาจจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะให้ทีมเนี่ยมีความสมบูรณ์พร้อมในการเตะพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปนะครับก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะมี rotation นิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยดูดีมากๆนะครับในช่วงหลัง อ่ะคู่นี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะอาร์เซนอลต่อเพียงแค่ลูกกว่าๆผมมองว่าน่าจะมี สองศูนย์ นะครับสำหรับคู่นี้นะคิดว่าอาร์เซนอลไม่น่าพลาดติดต่อกันสองนัดนะครับดังนั้นคู่ที่หนึ่งวันนี้ผมฟันธงให้ต่อไปที่อาร์เซนอลนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นลูโดโกเรสนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของ เอ เอส โรม่านะครับสองคู่ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นเนี่ยโอ้โหถือว่าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอย่างโรม่าเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับผลงานในลีกถือว่าดีมากเกมนี้โรม่าต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับ ลูโดโกเรสเนี่ยนะครับผลงานในลีกนะครับถือว่าโอเคนะครับกลางๆอืมก็มีแพ้มาบ้างในบอลอ่ายูโรป้านะครับแต่ก็อ่าทดเวลาไม่ใช่ทดเวลาต่อเวลาพิเศษนะครับชนะเข้ารอบมาในรอบนี้ได้นะครับ ผลงานโดยรวมเนี่ยกลางๆนะแต่มองว่าถ้าดูถึงชื่อชั้นเนี่ยนะครับทางด้านของทีมเยือนอย่างโรม่าเนี่ยดูดีกว่าแน่นอนนะครับอีกทั้งการเล่นในลีกฤดูกาลนี้นะเตะมาแล้วห้าเกมเนี่ยชนะไปได้สามจากห้าเสมอหนึ่งแพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับแพ้เพียงแค่อูดิเนเซ่นะครับโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะโรม่าผมมองว่าเกมนี้เนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยต้องมีหนึ่งลูกนะครับรอลุ้นลูกสองได้เลยนะครับการคุมทัพภายใต้ กุนซือโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยนะครับเน้นทุกถ้วยอยู่แล้วนะครับคนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับคิดว่าเกมนี้ราคาต่อมาไม่แพงมีเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับถือว่าโอกาสลุ้นลูกสองเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับดังนั้นคู่ที่สองวันนี้ฟันธงต่อไปที่โรม่านะครับ ต่อกันที่คู่ที่สามนะครับคู่ที่สามเนี่ยติดตามกันมาอย่างติดๆเลยจะเป็นคู่ไอโอเฟนนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของโบโด กลิมท์นะครับคู่นี้ต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โดยคู่นี้ก็ยังไม่เคยพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางด้านเจ้าบ้านไอโอเฟนตอนนี้นะครับถ้าดูในลีกเนี่ยสามเกมสี่เกมโอเคชนะมาสามแพ้หนึ่งนะครับการเล่นบอลถ้วยอ๋อตกมาจากยูฟ่านะครับทางด้านของเจ้าบ้านไอโอเฟนตกมานะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับก็ คนละชั้นกันนะครับแต่ว่าตกมามาเจอกันแบบนี้เนี่ยก็ ราคาผมยังมองว่าแพงไปนะครับสำหรับคู่นี้นะ อ่ะไปดูการเล่นในบ้านนะครับไฮโอเฟนการเล่นในบ้านช่วงหลังนะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับ สามสี่ นัดที่เล่นล่าสุดเนี่ยนะครับนับเป็นสี่นัดละกันเพราะว่านี่เป็นกระชับมิตรละก็สี่นัดก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับกลางๆนะก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโบโดกลิม โบโดกลิมเนี่ยตกมาด้วยกันนะครับก็มองว่าไม่น่าจะต่างกันมากนะราคาเกมนี้ผมถือว่าต่อแพงเลยทีเดียวนะครับโบโดกลิมในลีกใช้ได้เลยนะครับแต่ก็จะมีช่วงหลังๆนะที่มาสะดุดในเรื่องของการกินราคานะไม่กินมาหลายเกมเหมือนกันนะครับส่วนการเล่นนอกบ้านเนี่ยก็กลางๆนะผมมองว่าไม่ได้แย่เลยนะครับคู่นี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสเสมอเนี่ยยังมีด้วยซ้ำนะคิดว่าไฮโอเฟนเนี่ยไม่น่าจะขาดถึงสองลูกนะครับอย่างแย่ๆเนี่ยก็อาจจะเฉือนได้ไปสักสอง หนึ่ง สาม สองประมาณนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะห่างกันนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยถ้าต่อ หนึ่งจุดห้า ผมฟันธงรองไปที่โบโดกลิมดีกว่านะครับฟันธงคู่ที่สามรองโบโดกลิม คู่สุดท้ายนะครับอีกคู่หนึ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดนะครับ แมนยูกับโซเซดัดนะครับเคยพบกันมาแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสองแมตช์นะครับในบอลถ้วยก็เป็นแมนยูชนะไปอ่าหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับ โดยแมนยูตอนนี้นะครับในลีกผมถือว่าโอ้โห แบบดีมากๆนะครับช่วงหลังสี่เกมล่าสุดเนี่ยนะครับตบอันดับหนึ่งอย่างอาร์เซนอลไปได้แล้วนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยก็จะมีการ rotation นักเตะนะครับ rotation แน่นอนเพราะว่านักเตะแมนยูเนี่ยล้นล้นทีมเลยนะครับอย่างสตาร์ดังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็นั่งสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ได้พูดถึงสถิติตอนนี้แมนยูดีกว่าอยู่ละนะครับถ้าเทียบกับทางด้านของโซเซดัดนะครับโซเซดัดมาจากสเปนนะครับในลีกก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะแต่ถ้าเทียบกันแล้วจริงๆนะครับ ผมมองว่าลีกพรีเมียร์ลีกนี่แหละเข้มข้นที่สุดนะครับทีมท้ายตารางชนะทีมหัวตารางได้เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยนะครับในพรีเมียร์ลีกซึ่งในบางลีกเนี่ยก็อาจจะเห็นได้ยากหน่อยนะครับก็ถ้าเทียบกันแบบนี้เนี่ยผมยังมองว่าพรีเมียร์ลีกดูดีกว่าแน่นอนนะครับแมนยูถือว่าต่อน้อยด้วยซ้ำนะเพียงแค่ครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับ อ่ะแต่ว่าอย่างที่พูดไปนะก็จะมีการ rotation นะครับถ้าให้ผมคาดเดานะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคาเซมิโร่ที่ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับพวกฟานเดอเบกนะครับอีลังกาแอนโทนีตัวใหม่ล่าสุดที่ได้มาจากอาแจกก็คิดว่าน่าจะต้องมาสตาร์ทในเกมนี้ด้วยนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจนะครับสำหรับกองหน้าพวกนี้เนี่ยหน้าวันนี้ผมคิดว่ามีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมีอีลังกา แล้วก็ทางขวาก็น่าจะเป็นทางด้านของแอนโทนีนะครับที่ว่าถ้าเป็น line up แบบนี้เนี่ยแต่ว่าแผงหลังอันนี้ก็ต้องพูดถึงแผงหลังด้วยนะครับทางด้านของแม็กไวนะครับเกมนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าได้ลุ้นกันนะหน้าก็หน้าหน้าก็ได้ลุ้นนะครับกองหลังก็ได้ลุ้นแต่ผมคิดว่าถ้าต่อแบบนี้เนี่ยนะครับวางแมนยูดีกว่าอย่างน้อยหนึ่งลูกผมมองว่าน่าจะมีนะครับเล่นในบ้านเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากนะครับในเลกแรกยังไงก็ต้องบี้เก็บสามแต้มให้ได้นะครับอ่ะคู่ที่สี่วันนี้นะครับผมฟันธงให้ต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับราคาต่ออยู่ที่ครึ่งกบลูก สี่คู่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะขนาดยูโรปาลีกเนี่ยนะครับทีมใหญ่ๆร่วงลงมาเตะก็กันก็เยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นก็พลาดไม่ได้เลยนะวันนี้นะครับก็จะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสี่คู่วันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับเป็น เอฟ ซี ซูริกเจอกับอาร์เซนอลราคาต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับฟันธงต่ออาร์เซนอล คู่ที่สองลูโดโกเรสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอ เอส โรม่านะครับโรม่าต่อหนึ่งลูกนะครับคิดว่าเกมนี้เนี่ยไม่พลาดนะโชเซ่มูรินโญ่เก็บสามแต้มได้แน่ฟันธงต่อโรม่านะครับ คู่ที่สามนะครับเป็น อ่า พี เอส วี ไฮโฮเฟนนะครับเจอกับโบโดกลิมนะครับคู่นี้เนี่ยต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มองว่ายิงกันไม่ขาดฟันธงรองโบโดกลิมนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซียดาดราคาต่ออยู่ที่ครึ่งกบลูกเกมนี้แมนยูเก็บสามแต้มไปได้ไม่ยากฟันธงต่อแมนยูนะครับสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่ พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ